สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปั้นขาให้เรียวสวยกันนะคะ ใช้เวลา 30 นาที แล้วก็เป็นระดับรวม ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยฝึกโยคะมาก่อนเลย ไปเริ่มจากต้นไม้ต้นเล็กระดับพื้นฐานนะคะ แต่ถ้าพอมีพื้นฐานมาบ้างแล้ว อยากจะลองฝึกท่าที่อาจจะแบบใช้กล้ามเนื้อมากขึ้น เกร็งตัวมากขึ้นก็มาลองพร้อมกันได้ ตอนไหนที่มันยากเกินไปเหนื่อยเกินไป เดี๋ยว Jib จะคอยบอก option เนาะปรับให้มันเหมาะสมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราฝึกไปด้วยกัน ถ้าใครรู้สึกว่าหลังโค้งแล้วไม่สามารถยืดแขนขึ้นสูงตรงได้ เอามือวางที่พื้นไว้ก่อนนะคะ แล้วยืดหลังตรงๆ ยกก้นขึ้นมาเท่ากับเข่าค่ะ เตะเท้าไปข้างหลังนะ หรือว่าจะใช้บล็อกรองใต้มือทั้งสองข้างก็ได้นะคะ ถ้าบล็อกก็จะมั่นคงขึ้น หลังยืดไป ไม่ลงต่ำนะคะ เราจะยกขาขวาขึ้นมาสูงสูง มือจับสะโพกแล้วยืดขาซ้ายตรงไปข้างหน้าหนีบข้อศอกไปข้างหลัง <laughs> ดีค่ะ เอาขาไขว้ข้างบน ไปท่าอินทรีค่ะ พอไขว้กันแล้วงอเข่าข้างขวา ปลายนิ้วเท้าเหยียดลง ขยับค่ะ ให้เข่ากับข้อเท้าตรงกัน ยกสูงๆเลย อีก3ลมหายใจ มือพนมกลางหน้าอก ยกก้นขึ้น วางก้นลงมา หายใจเข้า ค้างไว้ 3 2 1 เข้า ออก <laughs> แล้วดึงเท้าลงมาครึ่งทาง ค้างไว้ หนีบเข่าไว้ ยืดขาซ้ายไป ยืดแขนมาข้างหน้า ยกศีรษะลอยขึ้นค่ะ <laughs> จากนี้ดึงเท้าขวามาข้างหน้าครึ่งทาง กลิ้งตัวไปทางขวา แล้วค่อยๆดันตัวกลับ จากนี้ตั้งคอตรงกลับขึ้นมา หลังตรงไว้นะคะ หันตะขอไปฝั่งขวาให้สุด เป็นยังไงบ้างคะ ใช้กล้ามเนื้อขา ก็เวลาเราใช้กล้ามเนื้อขาเนี่ยค่ะ เราก็จะได้รู้สึกเกร็งกล้ามเนื้อโดยรอบด้วย ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อรอบๆสะโพก กล้ามเนื้อก้นก็จะกระชับขึ้นค่ะ ถ้าใครอยากให้มวลมันน้อยลง อันนี้คือมวลมันกระชับขึ้นเนาะ มวลมันแน่นขึ้น ถ้าอยากให้ลดมวลให้เห็นได้ชัดก็จะต้องควบคุมอาหารนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเรามีเป้าหมายอะไร เราก็วางแผนให้เหมาะสมทั้งในเรื่องของอาหาร แล้วก็ในเรื่องของการออกกำลังการใช้แรงในแต่ละวันของเรา ขอบคุณที่มาฝึกด้วยกันในวันนี้นะคะ ใครฝึกแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ข้างใต้ด้วย เล่าให้เพื่อนฟังว่าเป็นยังไง ขาสั่นหรือเปล่า แล้วรู้สึกแบบท่าไหนที่ชอบมากเป็นพิเศษ ฝึกแล้วรู้สึกเป็นยังไงก็มาเล่าให้ฟัง เป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆ เจอกันพรุ่งนี้กับการยืดขาต่อเนื่องเลยค่ะ วันนี้ Jib ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ